ฟินกระจาย โมเบลดาร่วมงานวันเกิดแม่อเล็กธีรเดช ชาวเน็ตแห่แซวสนั่น เรียกว่าความรักเริ่มเบ่งบานเต็มที่สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอเล็กธีรเดชกับนางเอกสาวโบเมลดา ล่าสุดทำเอาแฟนๆแอบฟินหลังมีภาพของสาวโบนั้นไปโผล่ร่วมงานวันเกิดของคุณแม่อาเล็กซ์ธีรเดช พี่ชายคนสนิท เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา งานนี้ทำเอาแฟนๆขาจิ้นกรี๊ดกันสนั่นไอจีเลยทีเดียวละค่ะทั้งนี้หนุ่มอาเล็กซ์ก็ได้โพสต์ภาพในอดีตขณะที่คุณแม่นั้นอุ้มตนเอง เมื่อสมัยยังเป็นเด็กผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดซ้อหวี และสุขสันต์วันเด็กในรูปเดียว รักนะแม่ งานนี้สาวโบเมลดาก็ไม่พลาด เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า ชายน้อยร้องทำไม สุขสันต์วันเกิดค่ะ และก็สุขสันต์วันเด็ก ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปลอดภัยจากโควิดด้วยจ้าซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับ เข้ามาแซวความน่ารักของทั้งคู่กันยกใหญ่ พร้อมร่วมอวยพรคุณแม่ของหนุ่มอาเล็กกันอย่างมากมายค่ะ